สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงช่วงที่อีกฝ่าย ช่วงที่อีกฝ่ายยังไม่ยอมรับใจตัวเองกับยอมรับใจแล้ว ลักษณะอาการของเราแล้วก็พฤติกรรมของเขาของอีกฝ่ายอะค่ะ ฝ่ายที่วิ่งหนีจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ฝ่ายของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงในจุดไหนบ้าง จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเป็นในช่วงแรกๆที่เรากับเขาได้เจอกันนะคะ อีกฝ่ายเขาจะสนใจเราเป็นพิเศษค่ะ ทั้งสองฝ่ายจะรู้สึกดีต่อกันมาก แต่การแสดงออกของฝ่ายเขานะคะ เขาจะแสดงออกให้เราได้เห็นชัดเจนมากๆค่ะ ถ้าสมมุติว่าคู่ไหนนะคะ ที่อาจจะทำงานในที่เดียวกัน ที่ทำงานที่เดียวกันนะคะ เขาก็จะแสดงให้เราเห็นเลยว่าเขาอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือ เขาจะอยู่ในมุมสายตาของเราตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินผ่านหรือการอยู่ในจุดใดก็ตาม เราอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ เราอยู่ตรงไหนเขาจะเดินผ่านเราบ่อยๆแบบนี้ค่ะ เขาจะผ่านให้เราเห็นเรื่อยๆประจำในทุกๆวันเลย เขาจะแสดงตัวตนของเขาให้เราเห็น ให้เขาอยู่ในสายตาของเราตลอดค่ะ แต่ถ้าคู่ไหนนะคะที่คุณได้คบกัน จะมีแรงดึงดูดมหาศาลมากๆค่ะ ที่ทำให้ทั้งคู่อยากเข้าหากัน อยากอยู่ใกล้กัน เวลาคุยกันเนี่ยค่ะ ความรู้สึกว่าคุยกันได้เข้ากันได้ดีมากๆ เวลาคุยกันจะคุยกันได้แบบหลายชั่วโมงเลย ถ้าเป็นในช่วงที่สะดวกคุยกันนะคะ จะคุยกันได้นานมากๆ จนคุณอาจจะแบบไม่รู้ตัวหรืออาจจะสงสัยตัวเองทำไมคุยได้นานขนาดนี้ ทั้งที่เพิ่งเคยรู้จักกัน เขาอาจจะทั้งเขาและเราอะค่ะ อาจจะเอาเรื่องส่วนตัวของกันและกันมาเปิดเผยมาคุยกันโดยที่อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่เคยพูดหรือคุยให้คุยกับใครเลย เวลาคุยกันเราเราจะรู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วก็ไว้ใจเขาแล้วรู้สึกดีที่ได้ระบายที่ได้พูดกับเขารู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นที่ได้คุยกับเขา ช่วงที่แรกๆที่คบกันนะคะ จะรู้สึกว่าเอาใจใส่ซึ่งกันและกันได้ดีมากๆ ดูแลต้องการกัน มีความโหยหากันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ต่างฝ่ายต่างเทคแคร์แล้วก็ทำดีต่อกันดีมากๆ แล้วก็จะมีถ้าคู่ไหนที่คบกันนะคะ เขาจะมีอะไรที่ตรงกันเยอะมากๆค่ะ เข้ากันได้ดีมากๆ ไม่ว่าเราคิดอะไรเขาก็ทำสิ่งนั้น เขาคิดอะไรเราก็ทำสิ่งนั้น เป็นสิ่งที่อีกฝ่ายไม่รู้นะคะ แต่ว่าเขาทำตรงกับสิ่งที่เราคิดพอดี ใจจะตรงกันอยู่ตลอด คุยกันง่าย เข้ากันได้ดีในทุกๆเรื่องอะค่ะ แต่พอผ่านไปไม่นานก็อาจจะมีเหตุเหตุอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าบางคู่จะเจอกับอะไร จะมีเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เราทั้งคู่ต้องแยกออกจากกันอย่างกระทันหัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ แต่ละคู่จะไม่เหมือนกัน แต่จะสังเกตได้เลยว่าเขาจะค่อนข้างยังมีอีโก้อยู่อะค่ะ เวลามีปัญหาอะไรเราก็ทั้งคู่ก็จะสามารถแยกออกจากกันได้แบบง่ายดายอะค่ะ ถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์อันเนี้ยค่ะ จะมีแรงดึงดูดมาก จะเข้าหากันง่าย ใจตรงกันตลอด แต่พอถึงช่วงที่มีปัญหา ก็จะสามารถแยกออกจากกันได้อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายยังไม่มีการตื่นรู้นะคะ จะเป็นแรงดึงดูดในขั้นแรกที่ทำให้เราต้องการกันมากๆ เพื่อที่ให้ทั้งสองฝ่ายต้องการกันมากๆค่ะ และก็ผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายเพื่อไปตื่นรู้เยียวยาแล้วก็เติบโตในแต่ละบุคคลไปอะค่ะ หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายนะคะได้แยกจากกันแล้ว ต่างฝ่ายต้องไปเติบโตเรียนรู้เจอบททดสอบต่างๆ ที่อาจจะเบาบ้างหนักบ้างสลับกันไป ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่พอสมควรแล้วก็เจ็บปวดมากๆค่ะ จากบททดสอบของ twin flame นะคะ ช่วงแรกๆฝ่ายที่วิ่งหนีนะคะ จะมีความเจ็บปวดเบาบางกว่าฝ่ายที่ไล่ตามอะค่ะ แต่ทั้งสองฝ่ายจะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันค่ะ รักกันต้องการกันโหยหากัน แต่ฝ่ายที่มีความโหยหาหนักมากกว่าจะเป็นฝ่ายที่ไล่ตาม ฝ่ายที่วิ่งหนีก็เจ็บปวดสาหัสเช่นกันนะคะ แต่ว่าในช่วงแรกๆจะเป็นฝ่ายที่หนียังไม่ได้เจออะไรบททดสอบอะไรมากมายอะค่ะ ฝ่ายที่จะเจอก่อนรุนแรงก่อนจะเป็นฝ่ายที่ไล่ตาม พอไล่ตามสักระยะหนึ่งเขาจะรู้สึกว่ามันเจ็บปวดมากๆ ต้องการการเยียวยารักษา เขาจะรู้สึกว่าอยู่ณตรงนี้ไม่ไหวแล้ว มันเจ็บปวดแล้วทรมานมากๆ ทั้งที่ก็รู้ว่าขาดบุคคล ขาดคู่ twin flame ของเราไปไม่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องมีการรักษาตัวเอง เขาจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ จะพยายามหาวิถีทางหรือว่าหาทางใดก็ตาม ที่จะช่วยทำให้เขาดีขึ้น เขาจะคอยแก้ปัญหาให้กับตัวเองอะค่ะ จะหาทุกวิถีทางเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็เยียวยาตัวเองให้ดีขึ้น เพราะว่าสถานการณ์ที่เขาได้เจอมันรุนแรงแล้วก็เจ็บปวดมากค่ะ จากการวิ่งหนีของคู่ twin flame ของเขา พอหลังจากที่เขาเริ่มเยียวยาพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเจอบททดสอบต่างๆ แล้วก็เจอการผลักดันต่างๆค่ะ ที่ทำให้คุณเข้าเส้นทางเรื่อยๆ พอคุณเริ่มได้ทำสิ่งต่างๆแล้วนะคะ คุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงสภาวะของตัวเองได้ดีมากขึ้น เริ่มจะเริ่มมีสมาธิที่นิ่งขึ้น การผลักดันให้คุณเข้าเส้นทางเหล่านี้นะคะ อาจจะมาในรูปแบบของความรู้สึกปิ๊งแวบของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นบทความข้อความคลิปต่างๆค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันตรงกับสิ่งที่คุณต้องการจะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะค่ะ แต่ความเจ็บปวดเหล่านั้นนะคะ ยังทวีคูณอยู่เหมือนเดิมอะค่ะ ถึงแม้ว่าความเจ็บปวดเหล่านี้จะทวีคูณอยู่นะคะ แต่คุณก็จะเริ่มเห็นภารกิจเห็นเส้นทางของคุณเรื่อยๆอะค่ะ แต่หลังจากที่คุณเจอภารกิจเดี่ยวของคุณแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับจากการเจอภารกิจเดี่ยวนะคะ แล้วแต่บางคนนะคะจะได้รับมากน้อยแค่ไหน แต่ สิ่งที่คุณจะได้เจอหลักๆเลยก็คือ คุณจะรักไร้เงื่อนไขกับสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้มากขึ้น โดยเฉพาะผู้คนค่ะ และหลังจากนี้ไปอะค่ะ คุณจะเจอบททดสอบเยอะแยะมากมาย เป็นบททดสอบใหม่นะคะ บททดสอบช่วงแรกๆ เป็นบททดสอบที่เบาๆอะค่ะ แต่อาจจะมีสลับหนักบ้าง แต่ส่วนมากจะเบาๆ จะเป็นการเปลี่ยนนิสัยการกระทำต่างๆของเราที่ไม่ดี แล้วก็ผู้คนรอบข้างของเราที่อาจจะพลังงานเริ่มจะไม่เท่ากับเราแล้วแบบนี้ค่ะ เขาเริ่มจะออกไปจากชีวิตของเราเรื่อยๆ ถ้าใครที่พลังงานดีอยู่คนดีๆ เขาก็จะยังอยู่ในชีวิตของเราอยู่แต่ถ้าเป็นในส่วนของครอบครัวที่ toxic หรือว่าอาจจะมีปัญหากับครอบครัวแบบนี้ค่ะ พอช่วงหลังๆเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าปล่อยวางเรื่องในครอบครัวได้ ใจเย็นมากขึ้น คุยกับคนในครอบครัวได้ดีมากขึ้นแบบนี้ค่ะ แต่พอเราได้เจอภารกิจเดี่ยวของเราแล้วนะคะ เราจะรู้สึกว่าสนุกกับภารกิจเดี่ยวของเรามากๆ สนุกในสนุกในทุกๆวันที่เราได้ทำภารกิจเดี่ยวส่วนมากจะมาในทางสายจิตวิญญาณนะคะ อันดับแรก พอในด้านสายจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ จะช่วยเราพัฒนาเยียวยาตัวเองได้เยอะมากๆ twinflame ต้องมาในด้านนี้ก่อนเลยอันดับแรก หลังจากนั้นคุณจะทำอะไรเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากันนะคะ แล้วแต่คู่แล้วแต่คนจะไม่เหมือนกัน นั่นแหละค่ะ พอเจอภารกิจเดี่ยวปุ๊บคุณจะสนุกสนุกมากๆ คุณจะคิดต่อเติมภารกิจเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าทำยังไงให้เราสามารถช่วยเหลือผู้คนได้มากขึ้น ทำยังไงเราถึงจะพัฒนาภารกิจเดี่ยวของเราเนี่ยค่ะ ได้มากได้เยอะยิ่งขึ้น ช่วยเหลือคนได้มากขึ้น พอเรามีความคิดแบบนี้ในหัวแล้วเราก็อยากเพิ่มเติมภารกิจของเราในทุกๆวัน แล้วก็สนุกกับการทำภารกิจเดี่ยวของเราในทุกๆวัน พอมาสักระยะหนึ่งนะคะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกว่าเราคิดถึงคู่ twin flame ของเรา แต่ทำไมเรารู้สึกว่าไม่เจ็บปวดแล้ว เรารู้สึกว่าคิดถึงเขาแล้วทำไมมีความสุขมากขึ้น มันจะเป็นอาการเหมือนเราไม่รู้ตัวละค่ะ พอคิดถึงอีกทีทำไมรู้สึกว่าสบายใจขึ้น มีความสุขมากขึ้น เข้าใจเขามากขึ้นแบบนี้ค่ะ แตกต่างจากช่วงแรกๆที่เรายังไม่เจอภารกิจเดี่ยว เราจะเจ็บปวดมากๆ แต่การที่เราเจอภารกิจเดี่ยวนะคะ เราช่วงแรกๆที่เราทำภารกิจเดี่ยว เราก็จะมีความเจ็บปวดอยู่ แต่พอเราทำไปสักระยะหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่มีต่อคู่ twin flame ของเราอะค่ะ การรักไร้เงื่อนไขต่างๆ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอะค่ะ ตามขั้นตอน แต่หลักๆเลยนะคะ การที่เราจะเริ่มรู้สึกดี รู้สึกเข้าใจ รู้สึกรักไร้เงื่อนไขกับคู่ twin flame ของเรา เราจะต้องเจอภารกิจเดี่ยวค่ะ และภารกิจเดี่ยวจะสอนให้เรารักไร้เงื่อนไขกับผู้คนได้มากขึ้น ผู้คนเหล่านี้ค่ะ ผู้คนต่างๆที่อยู่นอกเหนือจากชีวิตของเรา เขาจะเข้ามาสอนเราอะค่ะ ให้เราปล่อยวาง ให้เราเข้าใจทุกๆคนได้มากขึ้น เข้าใจทุกสิ่งบนโลกใบนี้มากขึ้น ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราเข้าใจได้เองโดยที่ไม่มีไม่ต้องเจอสถานการณ์ที่เจ็บปวด ไม่ต้องมีอะไรมาสอนเรา ในสิ่งง่ายๆที่เราอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ง่าย เราจะคิดแล้วก็รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนแล้วเราก็เปลี่ยนได้เลย เราจะเหมือนจะมีเซนส์มากขึ้นนะคะ ในบางเรื่องที่เราอาจจะไม่เคยรู้เลย แต่เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองในบางอย่างบางเรื่องค่ะ แต่แน่นอนเลยว่า twin flame ทุกคู่นะคะ จะต้องมีภารกิจเดี่ยว ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งค่ะ ไม่จำเป็นต้องสองฝ่าย แต่ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ twin flame ต้องมีภารกิจเดี่ยวทุกคู่ คู่ใดคู่หนึ่งก็ได้ หรือว่าทั้งสองคู่ก็ยิ่งดีค่ะ ทั้งสองคนก็ยิ่งดี แต่พอเราเข้าภารกิจเดี่ยวสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เราเริ่มตื่นรู้จากสิ่งต่างๆ จากสิ่งรอบข้าง จากผู้คนทุกสิ่งแล้ว เราก็เหมือนเราไม่เจ็บปวดกับเรื่องเขาแล้ว เรารับใจแล้วว่าเรารักเขา เราเรายอมจำนนแล้ว เราเวลาเราคิดถึงเขา เราก็ปล่อยความคิดนั้นไปเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขมากขึ้น เขาอยู่กับใครเราก็ไม่ได้สนใจแล้ว ไม่ถึงขั้นว่าไม่ได้สนใจอะค่ะ เราก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดแล้ว เราเข้าใจเขา สาเหตุที่เขาวิ่งหนีเราไป เราก็เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างว่าทำ เขาทำแบบนี้เพราะอะไร ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเรา เราจะเข้าใจหมดแล้วให้อภัยเขาได้หมดนะคะ หลังจากที่เรารักไร้เงื่อนไขกับเขาแล้วรับใจแล้วนะคะ สักระยะหนึ่งเราจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราเริ่มรับพลังงานเขาได้ หนักขึ้นเรื่อยๆในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิบแปดบวกหรือเรื่องอะไรก็ตามค่ะ เราสามารถรับพลังงานเขาได้เรื่อยๆแล้ว ถ้าเริ่มรับได้ถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่วงหลังๆจะสามารถรับได้ในทุกๆวันเลยพลังงานนะคะ แต่ว่าการสื่อจิตจะต้องสื่อจิตตั้งแต่แรกที่เจอเขาเลยนะคะ จนถึงณปัจจุบันนี้สามารถสื่อสารกันได้เรื่อยๆตลอดเลย แต่ว่าพลังงานในช่วงแรกๆจะเป็นสลับนานทีครั้งแบบนี้ค่ะ แต่พอเขารับใจแล้วเราจะสามารถรับความรู้สึกรับพลังงานเขาได้ในทุกๆวันเลยค่ะ หลังจากที่เรารับพลังงานเขาได้ในทุกๆวันแล้ว นั่นก็แสดงว่าเขารับใจแล้วค่ะ เขาตื่นรู้แล้วก็รับใจแล้ว เขารู้แล้วว่าเขารักเรา เขารู้แล้วว่าเขาต้องการเราอะค่ะ อันนี้ข้อสังเกตหลักๆเลยนะคะ ว่าเขารับใจแล้วหรือยัง ในในบางคนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเขารับใจแล้วเราจะสังเกตยังไง เราจะสามารถดูได้ยังไง ถ้าเรารับพลังงานเขาได้แล้วน่าแสดงว่าเขาตื่นรู้แล้วก็รับใจแล้วค่ะ การรับพลังงานของเขาเนี่ยค่ะ ก็คืออยู่ดีๆเราก็จะมีอาการโดยแบบกระทันหันเลย อยู่ดีๆเราก็เป็นแบบนี้ อยู่ดีๆทำไมเรารู้สึกแบบนี้ ทำไมมีความสุขอยู่ดีๆทำไมมีอาการเหล่านี้แบบนี้ค่ะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เช่น เรานั่งทำงานอยู่ดีๆนะคะ เราก็มีความสุขอยู่ดีๆของเรา อยู่ดีๆความรู้สึกนั้นก็ผุดขึ้นมาอย่างเช่น อยู่ดีๆเรามีความสุข เอ้า ทำไมอยู่ตอนนี้ทำไมเรารู้สึกดิ่งจังเลย รู้สึกไม่อยากทำงาน รู้สึกไม่อยากทำอะไร รู้สึกเหมือนมีความเศร้าใจ เหมือนมีเรื่องอะไรกังวลคิดมากบางอย่างสักอย่างเนี่ยค่ะ แต่จริงๆแล้วเราไม่มีเรื่องคิดมากอะไรนะคะ อยู่ดีๆสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นแบบฉับพลันกระทันหันเลย หรือก็อาจจะเป็นอยู่ดีๆนั่งทำงานอยู่ดีๆหรือว่าดูทีวีอยู่ที่บ้านก็ได้ หรือนั่งเลื่อนฟีดอยู่แบบมีความสุขมากๆค่ะในช่วงนั้น อยู่ดีๆอาการปวดหัวเหล่านั้นก็เกิดขึ้นกระทันหันเลย เหมือนมีใครเอามือมาบีบหัวเราแบบนี้ค่ะ จะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย แต่อาการเหล่านี้สักพักหนึ่งก็จะหายไปเองนะคะ ไม่ต้องทานยาหรือไม่ต้องทำอะไรหรือไม่ต้องไปหาหมอ อันนี้คือพลังงานของเขา หรือว่าในบางครั้งเรารู้สึกว่า เอ้าทำไมอยู่ดีๆเราก็นั่งทำงานของเราในทุกๆวัน เราก็นั่งเฉยๆทำไมมันปวดขาจังเลย ทำไมตอนนี้รู้สึกปวดขาหนักมากๆเลย นั่นก็แสดงว่าเขาอาจจะไปทำอะไรเกี่ยวกับขาของเขา ไม่ว่าจะเป็นการขับรถการวิ่งหรือการทำอะไรหนักๆที่ขาแบบนี้ค่ะ เราก็จะเป็นเหมือนเขา เวลาเขาไม่สบายแบบนี้ค่ะ เราก็รู้สึกว่าทำไมเราไม่ได้ไปทำอะไรที่จะทำให้เราไม่สบาย ทำไมรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นหวัดเหมือนจะไม่สบายเลย รู้สึกว่าคัดจมูก แต่พอสักพักหนึ่งอาการเหล่านี้ก็จะหายไปเองแบบนี้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องทานยา ถ้าสมมติเขามีเรื่องคิดมากแบบนี้ค่ะ เราก็จะคิดมากปวดหัว มีเรื่องเหมือนมีเรื่องไม่สบายใจ อันนี้จะจะโดนบ่อยค่ะ จะเป็นบ่อยช่วงที่เขาตื่นรู้แล้วก็รับใจแล้ว จะเป็นได้หลายอาการหลายแบบอะค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะเจออะไรบ้าง และหลังจากที่เขาตื่นรู้และรับใจแล้วนะคะ เขาจะเข้ามาวนเวียนในชีวิตของเราเนี่ยค่ะ ถี่ขึ้นเรื่อยๆเลย บางคนก็ในบางครั้งก็เขาอาจจะทักมา หรืออาจจะมาเห็นตัวจริง หรืออาจจะแบบมาได้เจอกันตัวเป็นๆก็ได้ค่ะ แต่จะไม่มีการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะคะ เพราะว่า twin flame ในช่วงนี้นะคะ ฝ่ายที่ตื่นรู้ก่อนเขาจะรู้สึกว่าพลังงานยังไม่เท่ากัน เขาจะรักตัวเองมากๆค่ะ เขาจะไม่นำพาตัวเองไปคบกับใครหรือไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับใคร หรือคบกับใครง่ายๆอะค่ะ เพราะเขารู้รู้ว่าพลังงานของตัวเองอยู่ขั้นไหน เขารักตัวเองเป็นในระดับไหนแบบนี้ค่ะ เขาควรจะอยู่ในจุดไหน ถึงแม้ว่าแรงดึงดูดจะเยอะก็ตามอะค่ะ ให้คุณถ้าใครที่ได้เจอเขานะคะ ให้คุณสังเกตได้เลยว่าการพูด การกระทำ แววตา ความห่วงใยของเขาต่างๆ เขาจะไม่เหมือนช่วงแรกที่เราคบเขาหรือว่าเราได้เจอเขาเลยค่ะ เขาจะเปลี่ยนไปหมด แต่ไม่ได้เป็นการทักทายหรือว่าเจอกันในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นอาจจะมีปัญหาที่ยังจะต้อง พัฒนาเยียวยาตัวเองอยู่ อาจจะเป็นฝ่ายเรายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ฝ่ายเขาก็ยังมีพันธะหรือว่ามีอะไรที่เขายังไม่สามารถแก้ไขตัวเองได้อะค่ะ มันยังติดอยู่บางจุดอยู่ เขาก็จะมามาให้หายเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่าจะมาถี่ขึ้น หลังจากที่ได้เจอเขา หลังจากที่เขาตื่นรู้แล้วรับใจแล้ว เราจะมีความสุขมากๆค่ะ มีความสุขมากขึ้น แต่ในระหว่างที่ระหว่างนี้นะคะ เราจะเจอบททดสอบที่หนักมากๆ หลังจากที่พลังงานของเราเริ่มดีแล้วขึ้นสูงแล้ว บททดสอบของเราจะมาเรื่อยๆ แล้วก็หนักหนักรุนแรงอะค่ะ รุนแรงกว่าช่วงแรกๆ ช่วงแรกๆจะออกแนวเบาๆ จะเป็นการเจ็บปวดโหยหาคิดถึงเขาหนักมากๆ อาจจะมีเรื่องงานเรื่องเงินเล็กน้อยอะค่ะ แต่พอช่วงหลังจากที่เขาเริ่มตื่นรู้รับใจแล้ว เราจะเจอพลังงาน เจออะไรต่างๆ บททดสอบแบบรุนแรงมากค่ะ หนักจนไม่รู้ หนักจนเราไม่สามารถรับได้เลย แต่เราก็สามารถผ่านมันไปได้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็อยากตัดเขาอีก ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ช่วงหลังๆนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะตัดเขานะคะ เราจะเจอบททดสอบที่หนัก หนักมากๆค่ะ เราจะรู้ เราจะเจอกับบททดสอบอย่างเช่น เราจะป่วยหนักเลย ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากตัดเขา หรือว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับครอบครัว สัตว์เลี้ยงเสียชีวิต มีปัญหาด้านการงานการเงิน หรือว่าคนรอบข้างต่างๆ ปัญหาเนี่ยค่ะ จะรุนแรง บททดสอบนี้จะรุนแรงมากๆ ไม่สามารถพูดคำว่าตัดได้เลยอะค่ะ แต่ทำไม่ได้เลย แต่พอในช่วงแรกๆนะคะ ที่เรารู้สึกว่าอยากตัดเขาจังเลย ทำไมเขาอยู่ในหัวของเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย มันทรมานมากๆแบบนี้ค่ะ เรารู้สึกว่าอยากตัดและอยากตัดแบบจริงจังเลย เราก็แค่ฝันถึงเขา ตื่นเช้ามาก็นึกถึงอีก หรือว่าอาจจะเห็นเขาแวบ เห็น เห็นเขา เห็นตัวจริงเขาก็ได้ค่ะ แวบผ่านเข้ามา หรือว่าอาจจะเห็นอะไรเกี่ยวกับเขา เห็นคนชื่อเหมือนเขา เห็นคนลักษณะคล้ายๆเขามาเตือนเราแบบนี้ค่ะ แต่ช่วงหลังๆจะไม่เป็นแบบนี้เลย จะเจอบททดสอบที่หนักมากค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ในช่วงที่ถ้าเป็นในช่วงที่เขาตื่นรู้และรับใจแล้วก็จะมีลักษณะอาการประมาณนี้ค่ะ อย่างที่พูดไปอะค่ะ อย่างที่บอกไปในคลิปอะค่ะ